สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาชมผลงานจ้าวหมูทองกับผลงาน cy096 ครับ นี่เป็นเพศผู้ครับนี่ก็เป็น 7 เดือนแล้วนะครับ ไม่ได้เจอกัน 2 เดือน เดือนกว่าๆนี่แหละครับดูครับ อ๋อ เพศผู้ โอ้ อ๋อ ตัวลายนี่ก็เป็นเพศเมีย 9 เดือน cy096 เป็นผลงาน cy096 เนื้อหนังมาบึก คอ CY 096 โอ้เนื้อหนังดูครับ 9 เดือน อันนี้ 7 เดือน พัฒนาใครที่ สม CY นี่ครับผลงานก็ออกเยอะแล้วครับ เต็มบ้านเต็มเมืองดูครับ เพศเมียซะด้วย เป็นผลงานจ้าวหมูทอง จับยานมครับดู สวยงามมากครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยครับดูการพัฒนาการแล้วก็ผลงาน cy096 แล้วก็ผลงานจ้าวหมูทองครับนี่ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ